หนังสือเล่มนี้เขียนเพื่ออะไรนะครับจากประสบการณ์การสอนแล้วก็การสอบนะครับมากกว่า10 ปีนะครับการสอบเข้าคณะสถาปัตย์ทั่วประเทศเนี่ยนะครับข้อสอบเนี่ยมันมักจะปนวนไปวนมานะครับแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับตัวแปรนะครับหรือสิ่งที่เขาต้องการนะครับใช้ชื่อสลับไปบ้างนะครับในความถนัดทางสถาปัตย์เนี่ยนะครับเป็น PAT 4บ้างเป็น tpat 4บ้างเป็น A เน็ตสถาปัตย์บ้างนะครับความถนัดทางสถาปัตย์นะครับรหัส1738อะไรพวกนี้บ้างนะครับหรือล่าสุดเนี่ยเป็น portfolio สถาปัตย์นะครับในลักษณะของข้อสอบก็มีนะครับแต่เนื้อหายังคงเดิมแค่ทวีความยากง่ายในแต่ละปีเท่านั้นนะครับก็คือความถนัดทางสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งนะครับมันมีมาเป็น10 ปีแล้วแหละข้อสอบเก่านะครับนะแค่ปรับจากข้อสอบเก่าให้ดีขึ้นเท่านั้นเองและทั้งหมดนะฮะที่พี่พูดมาตะกี้อยู่ในเล่มนี้กำลังสงสัยใช่ไหมครับ ว่าพี่เป็นใคร แนะนำตัวกันนิดนึงครับพี่ชื่อตึกครับอนวัฒน์กล้วยไม้นะอยุธยา เป็น Head Tutor นะครับ สถาบัน 2BEE School of Art นะครับและระบบ 2bee ออนไลน์นะครับนะพี่เป็นคนเขียนหนังสือเหล่านี้ ทั้งหมดนี้นะครับและก็นะครับ พี่เป็นคนที่ไปออกรายการเหล่านี้นะครับทั้งหมดนี่เหมือนกันแหมเยอะดีจริง เล่มนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เล่มนี้พี่แยกเป็น7บทครับนะเป็นรวมข้อสอบ portfolio ทั้งหมดเลยนะครับโดยแยกเป็นบทที่1ครับนะ portfolio สำหรับคณะสถาปัตย์นะครับนะกับการสอบ tcas นะครับบทที่2ครับองค์ประกอบของ portfolio ที่ควรจะเป็นนะครับโดยละเอียดนะครับนะของสถาปัตย์นะครับบทที่3ครับแนวข้อสอบ portfolio นะครับประเภท Perspective และก็ Delineation ที่เคยออกมานะครับบทที่4ครับแนวข้อสอบ portfolio ประเภทการเขียนแบบเบื้องต้นที่เคยออกมานะครับข้อ5ครับแนวข้อสอบ portfolio ประเภททัศนศิลป์เชิงสถาปัตยกรรมที่เคยออกมาครับข้อ6ครับแนวข้อสอบ portfolio ประเภท Creative Art และอื่นๆนะครับที่เคยออกมาด้วยบทที่7ครับแนวข้อสอบ portfolio ประเภท Sketch Design นะครับนะมีทั้งหมด7หัวข้อหลักๆนะครับเต็มๆกันไปเลย มีตัวอย่างนะครับในลักษณะที่เห็นเนี่ยทุกข้อเลยมีคลิปด้วยนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างของบทที่3นะครับแล้วก็มีตัวอย่างนะครับของบทที่7ซึ่งเรามีอย่างเงี้ยในทุกๆบทในแล้วก็มีคลิปทุกอันด้วยเพื่ออธิบายดูอย่างเดียวอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ น้องอาจจะฟังไม่ผิดนะฮะว่ามีคลิปใช่ครับมีคลิปครับหนังสือเล่มนี้มีคลิป ให้ด้วย แต่ต้องลงทะเบียน งงอะสิ เล่มนี้ต้องลงทะเบียนครับ ลงทะเบียนมีระบบลงทะเบียนหนังสือเพื่อรับคลิปฟรีทั้งหมด โอ้ยเยอะมากนะครับเพื่อให้น้องที่ซื้อเล่มนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ต้องลงทะเบียนนะครับระบบ
Wow.
ลงทะเบียนหนังสือ นะครับ จะเริ่มใช้ตั้งแต่เล่มนี้เป็นต้นไปในหนังสือที่พี่เขียนนะครับแต่ขอเริ่มที่เล่มนี้ก่อน โอเคไหม หาซื้อได้ ที่ไหน หนังสือเรานะครับไม่ใช่ไก่กานะครับผม นี่เราหาซื้อได้ตามศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับไม่ได้จะเจอกันเฉพาะแค่ในเพจเท่านั้นหรือเท่านั้นเรามีโดยทั่วไปครับที่น้องเห็น ทั้งหมดนี่คือที่ขายให้เราทั้ง C1 Book ทั้ง B2S ทั้งใน In ทั้งแฟนเพจของ เพชรประกาย Shopee Lazada ทุกช่องทางครับศูนย์หนังสือชั้นนำเราก็มีนะครับเข้าถึงน้องง่ายๆครับแต่น้องต้องไปถามหาเขานะ ยังไงฝากด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับขอบคุณมากครับผม